ไป เอาเต็มที่ลูก มีขามีสเต็ปขามีหมัดหน้าโป๊ะโป๊ะโป๊ะมีสเต็ปขามีหมัดหน้า สเต็ปขา มีหมัดหน้าโป๊ะดีเลือกเอาเลือกเอาขามีขาแล้วเลือกเอาโป๊ะโป๊ะ อัปคัตตรงได้ยับยับอัปคัตตรงโป๊ะโป๊ะ ยับกระแทกด้วย กระแทกด้วยกระแทกหมัดหน้าไว้ ปั๊บปั๊บมีจิ้มท้องล่าง ยับยับแล้วจิ้มท้องได้ปั๊บปั๊บขยับหลอกจุ๊บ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 ปั๊บปั๊บเลือกเลือกเอา ต่อยจริงๆต่อยต่อยให้ได้ประโยชน์หมัดหน้ากระแทกจิ้มท้องได้หมัดหน้ากระแทกแล้วจิ้มท้อง ปั๊บปั๊บหมัดหน้าหมัดขวาแยบกระแทกจิ้มซ้ายท้องแย่แย่กระแทก ดีดีโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะหมัดหน้ากระแทกลูกหมัดหน้ากระแทก หมัดหน้ากระแทก กระแทก ป๊บ มีอัปเปอร์คัตตรงด้วย มีอัปเปอร์คัตตรงอัปเปอร์คัตขวาแล้วก็ซ้ายตรงยับยับอัปเปอร์คัตขวาซ้ายตรง ปั๊บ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 โป๊ะ เลือกเอาเลือกเอาเลือก ขาด้วยมีสเต็ปขาเลือกเอาเลือกเอาโป๊ะ ดีดีลงกันดีปั๊บ ลงเลยปั๊บปั๊บขาสเต็ปขาเข้าออกเข้าเร็วออกเร็วมวยสากลเข้าเร็วออกเร็วลูก หมัดหน้ามีกระแทกปั๊บปั๊บจิ้ม หมัดหน้ามีกระแทกแล้วจิ้ม ปั๊บ โป๊ะ เลือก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 สายตาดีๆโป๊ะเลือกเอาเลือกเอากระแทกด้วยหมัดหน้าต้องมีปั๊บปั๊บปั๊บ หมัดหน้ากระแทกหมัดหน้ากระแทกโจ๊ะ ปั๊บเลือกเอาเลือกเอา เลือกเอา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 ตัดลำตัวด้วย ตัดลำตัวด้วยโป๊ะอัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัตตรงอัปเปอร์คัตตรง อัปเปอร์คัตขวาและซ้ายตรงโป๊ะโป๊ะ นั่นแหละหมัดหน้ากระแทกหมัดหน้ากระแทกหมัดหน้ากระแทก โป๊ะ หมัดหน้ากระแทก โป๊ะโป๊ะ เนี่ยต่อยดาราช่องเจ็ดเว้ย ลงนวมดาราช่องเจ็ดอ่ะ ยับปั๊บ เบรก หมัดหน้ากระแทกโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ หมัดหน้ากระแทก นี่หมัดหน้ากระแทกไว้กระแทกปุ๊บปุ๊บ ออกเป็นครึ่งวงกลมหมัดหน้ากระแทก ยับขวาฮุกขวาปุ๊บตัดลำตัว ลำตัว เร่งแล้วเร่งแล้วลงนวมเร่ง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  เร่งเร่งมีตัดลำตัวโป๊ะ ลำตัว โป๊ะลำตัวตั้งแขนไว้ตั้งแขนไว้ป๊บพลิกพลิกนิดนึงพลิกข้างนิดนึงโป๊ะ จิ้มซ้าย โป๊ะ เอามาคัดตรงเป็นชุดเป็นชุด ตรงฮุกตรงเอามาคัดตรงตรงฮุกตรงมาคัดตรง ตรงฮุกตรงมาคัดตรง <laughs> พักนะพักแล้วนะโอเค